แต่ฉันจะรักฉัน
วันนี้เราจะมา reaction EP 1กันนะครับ เย้ หลังจากที่ EP 1 ของเรา on ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เรามาดู feedback แฟนๆกันว่าเอ้ยชอบไหมแล้วเราอ่ะ
รู้สึกยังไง
มาดูพร้อมกัน
ดูเลยดีกว่าไหม
กันเลย
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับนะอยู่ที่หน้าร้าน Temptation นะครับตอนนี้ขอบอกเลยว่าคิวยาวมากอันนี้ร้านยังไม่เปิดเลยนะเป็นกระแสมากๆจริงๆนะครับเพราะว่ามันมีเค้กอันหนึงที่เรียกว่าทอตาคาเฟสนะครับเขาขายแค่วันละ 20 ชิ้นนะครับดังนั้นตอนนี้ร้านใกล้เปิดแล้วเดี๋ยวพอเปิดเนี่ยเขาจะมีพนักงานเอาคิวมาวางนะครับเราก็ต้องไปหยิบคิวทีละคนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ร้านใกล้เปิดแล้วทุกคน
พี่เบสไม่ใช่
หน้าเหมือนเชียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะคนเดียว6คิวเลยเหรอ
ก็ฉันมาก่อนยังไงฉันก็ต้องได้
ข้างหลังเขาก็ต่อคิวพร้อมกับป้านะนี่ผมมาสัมภาษณ์ผมยังมาต่อคิวเลย
พี่ทีมงานด้วยนะ
แบ่งกันหน่อยสิคะ รับจ้างมาซื้อแน่เลยแบบเนี้ย ไม่ได้รับจ้างจ้า
ปล่อยนี้นะปล่อย
ไม่ปล่อย
ปล่อย
ไม่
อ้าว
แล้วเราให้สิทธิ์แค่1คน1คิวเท่านั้นครับ
โอ้
ลมพัดซะด้วย
นึกว่าเทวดา
เชฟโอ
เหมือนโลกทั้งใบเลย
โอ้โหมีลมด้วยอ่ะโอ้แบบปิวปิวอ่ะ
พี่ครับพี่ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ ขออนุญาตนะครับ
เขินนะเจอโอบ โอบ
คนละโอบ
คิวครับ
พี่หล่อมากเลยแก
หล่อระเบิด
คิวนะครับ
จับมือจับมือ
คนที่ยังไม่ได้คิวเดี๋ยวมาต่อใหม่พรุ่งนี้นะครับส่วนคนที่ได้คิวแล้วแป๊บเดียวนะครับ
20 คิว
เชฟโอบตัวจริงเสียงจริงนะครับทุกคนตัวจริงคือแบบหล่อมากดูทุกคนแบบกรี๊ด
โอ้โหร้านเราอย่างสวย
ร้านหรืออะไรเนี่ยราชวังปะ
ใช่
แล้วเรา
หิวเลยเห็นขนม
เดี๋ยวขอถามเชฟด้วยก่อนว่าเค้กชิ้นนี้พิเศษยังไงครับ
ครับก็เค้กคอตาคาเปสอันนี้เนี่ยก็เป็นเค้กที่ไม่ใช้แป้งนะครับใช้เป็นอัลมอนด์กับเฮเซลนัทแทนมาผสมช็อกโกแลตจากอิตาลีออกมาก็จะเป็นเค้กเนื้อนุ่มแบบนี้เลยครับ
นอกจากเค้กที่พิเศษแล้วเนี่ยร้านเนี่ยเขายังรวมสุดยอดเชฟเอาไว้ที่นี่ด้วยทุกคน
เชฟชินเนี่ยเขาก็จะดูเรื่องเค้กครับแล้วก็เชฟกายก็จะดูเรื่องพายทั้งหมดส่วนผมก็ดูเรื่องต่างๆในร้านครับคิดสูตรคิดเมนูอะไรอย่างเงี้ยครับ
เมื่อกี้มีคนพูดถึงผมอยู่หรือเปล่าครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้
เฮ้ย
ตาหนึ่งนี้กระพริบตาไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ขอยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
เฮ้ย นี่จำได้อยู่
บลูเบอรี่พายน่ากินอีกแล้วทุกคนวันนี้บอกเลยว่าน้ำตาลขึ้นแน่นอนเพราะว่าร้านเนี้ยมีแต่แบบของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยทุกคน
ใช่ครับ แล้วก็ไม่ได้มีแค่พายบลูเบอร์รี่นะครับที่อร่อย ยังมีของอร่อยอื่นอีกมากมายเลยครับ
ก็พายบลูเบอรี่ของกายเนี่ยก็จะขายแค่ 50 คิวช่วงเช้าครับอีก 50 คิวช่วงบ่าย จะน้อยนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราพิถีพิถันสุดๆเลยครับ
เค้กพายบลูเบอรี่เนี่ยอร่อยมาก confirm สิ่งที่อยากรู้เนี่ยว่าทำไมเค้กทอตากาเปสเนี่ยขายแค่วันละ 20 ชิ้นครับ
พอดีว่าคนทำมันแม่งโคตร introvert เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จริงๆ คนทำเขาทำเองทุกขั้นตอนครับบวกกับความพิถีพิถันเนี่ยก็เลยกลายเป็น rare item ไปเลยครับ
ตอนนี้เราอยากเห็นหน้าเชฟอีกคนหนึ่งแล้วครับ
ไม่ถึงกับทอมเปล่า
เฮ้ย
ยัง
เฮ้ย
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 190 บาท
ให้ทุกคน
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้เฮ้ย
เสื้อสวย เสื้อสวย
คนคน
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเชฟชินแล้วนะครับ เป็นเจ้าของความอร่อยของเค้กทอตากาเปชิ้นนี้นะครับ ที่ขายวันละแค่ 20 ชิ้นเท่านั้นนะครับผม
เดี๋ยว ช็อต feel
โคตรนิ่งก็เดี๋ยวเรามาถามถึงที่มาของร้านดีกว่าครับว่ามาได้ยังไงครับ
ว่าคนนี้สนุกสุด
ลุ้นทุกอย่าง
ขนมเค้กจ้า ขนมเค้กอร่อยอร่อยทำเองนะจ๊ะ ขนมเค้กจ้าหอมนุ่มอร่อยจ้า ทำเองค่ะ อร่อยนะจ๊ะ
ยายน่ารัก
แม่บอกว่าอย่าซนนะลูก
เก่งมาก
เออคุณ
ยางอีกริมถนนไม่เล่นบอลลูกหากู
โอ้ย
เป็นโกปะ
นี่
รับแม่นเชียร์
ขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณพี่เขาก่อนสิลูก คุณครับก่อน
ดำเชียร์ตอนเด็กๆอะเราอะ
ขอบคุณนะคะ แม่คะจ๋า
ใช่โอ้โหแซวแซว
มีรสลูกตาลด้วยนะครับ ยายผมเป็นคนทำเองเลย อร่อยมากครับ
ชิ้นละ35 บาทเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ในตลาดขายแค่ชิ้นละ25 บาทเองนะคะ
ร้อยเข้ากับร้านในตลาดเลยนะจ๊ะ
ไม่อีกร้านหนึ่ง
จ้ะ
เออโอเค
งั้นหนูขอลูกตาล2กาแฟ1แล้วก็ใบเตย1ค่ะแต่ทีนี้นะห้ามซนแล้วรู้ไหม
ทำให้อร่อยนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณยายมากนะคะ
จ้าทำให้อร่อยนะลูก
เอาไป ถือดีๆเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวหล่นอีกอะ
ยายทำไมยายต้องลดแลกแจกแถมอะไรขนาดนั้นล่ะ แล้วเราจะเอากำไรมาจากไหน
ก็ยังดีกว่าขาดทุนนะลูก เอาเถอะคิดว่าช่วยๆเขา ถ้าเขาซื้อไป ติดใจ เขาก็กลับมาซื้อเราอีก ทีนี้เราก็จะได้ลูกค้าประจำเพิ่ม ใช่ไหมลูก
แล้วถ้าเขาซื้อไปแล้วติดคอ
ใช่ก็ได้จ้ะ
กินน้ำ
ก็เข้าคุกไง
ฮะ
ติดคอตายเข้าคุก
มากินอีกแล้ว
ก็ต้องรอให้รู้หมดอยู่วะ รู้เขารู้เราไว้มันก็ดีกว่านะเว้ย กูว่านะร้านสวีทฮาร์ทเนี่ยมันขายเค้กอัลมอนด์ตามเราแน่เลยวะพอเราขายเค้กแนวถั่วๆนะมันก็มาขายตามเราอีก
ไหนๆก็ซื้อมาแล้วกูขอ
อ่ะขึ้นมา
ขามือ
กลิ่นไม่หอมว่ะกลิ่นเนยนมก็ไม่ออก texture ดูแห้งๆด้วย ไม่ work
มึงพูดนี่มึงรู้แล้วเหรอมึงไม่ทันชิมเลยมึงชิมก่อนไหมฮะ ถั่วนะชิมก่อนไหมชิมดิชิม นี่มันต้องกินก่อนถึงจะรู้
กินจริงจัง
ก็เนื้อเค้กมันแห้งๆที่มึงบอกจริงนะ เอ๊ะ
กูว่ารวมๆมันก็อร่อยดีนะเว้ย ก็เหมาะกับราคา 250 บาทเลยนะ
ว่าไงวะ ถึงเค้กกูจะแพงกว่า แต่วัตถุดิบที่กูเลือกใช้กูเลือกใช้อย่างดีเว้ย อัลมอนด์ช็อกโกแลตวานิลาของกูก็ของแท้ กูว่าคนกินเขารู้ว่ากูเลือกกินเค้กกูเพราะอะไร
ติดเก่งใช่ไหมเราอะ
ติดเก่งซะแล้ว
เฮ้ย พี่กาย
เสื้อเขาเหมือนกันมากเลยนะ
ต้อม
คนหนึ่งขาวนอก
เออวะ
สลับโทน
เออสลับโทนกันเลย
นี่พี่กายที่เคยบอกว่าเป็นคนทำพายในร้านน่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
นี่พี่เพื่อนผม
เรามันเท่ว่ะพี่
อ๋อผู้ช่วยที่เนาะโอ้โหน้องสู้ๆนะ
ผมเคยกินพายของพี่ด้วยนะครับ
เหรอ
โคตรอร่อยเลยพี่ ตั้งแต่ที่กินมาเนี่ย ที่หนึ่งแล้ว
จริงเหรอน้อง
จริงดิพี่ อร่อยกว่าร้านดังในเน็ตหลายร้านอีกเสียดายอ่ะ คนไม่ค่อยรู้พายร้านเนี่ย
ขอบคุณมากเลยนะน้อง
อ้าวมากันแล้วเหรอ อ่ะเอาไป อ่ะ
เท่เกินคนเนี้ย
ครับ
ใส่สูท
ชินมันคงรออยู่ข้างในแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห
แม่นซะด้วย
โดนหน้าเลยรอบ
แม่งทำงานไม่ได้เรื่อง
แต่ตีมันเคยทำงานกูมันเก่งอยู่นะชิน
แต่กูไม่คือห่วยไง
ดุจังไง
เนี่ย ผู้ช่วยคนใหม่กูอะ ไม่รับนะ กูไม่อยากได้ตัวถ่วง
มึงยังไม่ให้น้องเขาลองทำงานเลยนะเว้ย
กูก็รู้ว่าแม่งห่วย
เฮ้ยพี่
เอาเรื่อง
นี่ก็เลือดร้อน
แล้วถ้าผมพิสูจน์ได้นะครับว่าผมไม่ได้มาเป็นตัวถ่วง พี่จะยอมรับผมกับเพื่อนไหม
นี่ตาต่อตาฟันต่อฟัน
ผมขอท้าทำเค้กแข่งกับพี่
เฮ้ย
เราก็ห้าวซะด้วยไง
นี่
ที่เรียนมาโชว์ฝีมือซะหน่อย
ถูกต้อง
แอบเบะปากด้วย
แอบขโมยสูตรเขา
อ๋อแอบดู นี่ เอาไข่แตกด้วย
ไข่แตกโอ้
โธ่
ใจเย็นนะทุกคน
สิ่งในตำนาน ชินรอคิว
สิ่งที่ไม่ยอมพูดอ่ะ
เชฟป้อม
นี่ เฮ้ยทำตอนไหนวะเพิ่งเห็น
ไม่เห็นเลยว่ะ เก็บรายละเอียดว่ะ
แยกแค่ไม่ออก
คล้ายกันมากเลยอะ แต่จานสีดำดูดีกว่านิดนึง
แต่ผมชอบจานสีขาวนะ
เป็นไงกาย ตาไหน
กูว่าขาว
ไม่จริงอ่ะ โกหก
อ้าว สรุปว่าจานสีขาว จานสีดำของพี่ชินเหรอ
กูว่าถึงเนื้อเค้กมันจะไม่นุ่มฟูเท่าของมึงนะ แต่กูว่ามันละมุน
ยิ้มไม่
ใช่ไหมพี่ ผมก็รู้สึกเหมือนกัน
ภูมิใจนะ
พี่ผมว่าไง
เฮ้ยชิน
คืนนี้แพ้อะไรนะแพ้ถั่วใช่ไหม
ใช่
เอาละอาการเริ่มมา เกลียดสาวมากเลย สาว
ดีนะพี่ชินไม่ได้แพ้แรง ไม่งั้นเกิดซีนสยองแน่
กูไม่เข้าใจว่ะพี่เขาแพ้ถั่ว ทำเค้กถั่วขายไงเนี่ย
ใช่
ถ่ายยากก็สิเนี่ยเพราะว่ามันต้องให้ตาอยู่ตรงนี้ตลอดใช่ปะ
แค่ได้กลิ่นก็รู้แล้วว่าอร่อยหรือเปล่า
เขาวางขยับเยอะไม่ได้
ก็แบบยายก็ไปอยู่อีกที่หนึ่ง
คนละตาคนละยาย
เดินคุยอะไรกันอ่ะ มันไม่รีบเข้าครัว คนนึงไปตวงของ คนนึงไปเตรียมของไป รีบไป
ตกลงพี่รับพวกผมเป็นผู้ช่วยแล้วเหรอครับ
ไม่ต้องถามมาก รีบไปทำได้ละ
ก็ดุซะด้วยอ่ะ
เข้ม
เพื่อนรักมึงช่วยชีวิตกูอีกแล้ว
ธรรมชาติจริงวะ
ทำไม ก๊อปงานคนอื่นดีใจมากนักเหรอ
นี่พี่ ระหว่างก๊อปปี้กับเป็นแรงบันดาลใจเนี่ย มันต่างกันนะครับ ที่ผมอยากทำเค้กของพี่เนี่ย มันคือความชื่นชมของผมครับ แล้วอีกอย่างมันก็คือความสุขของผม ว่าแต่พี่เถอะ มีความสุขครั้งล่าสุดเนี่ย เมื่อไหร่เหรอครับ
เอา
เออ
เอาดิ
เฮ้ยพี่ มีอะไรก็พูดมาตรงๆดีกว่านะพี่
ปล่อย
โอ้เฮ้ย
ฉันไม่ชอบให้จับไหล่
โอ้โห
ปล่อย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้เรียบร้อย
ท่าลงน้ำสวยมากเลย
ลงไปกี่รอบ
รอบเดียว
เดี๋ยวรอบเดียวเหรอ
พี่
มีแอบขำด้วย
เออ
ยังจะขำอีกขำอะไรของพี่เนี่ย
ก็ บอกแล้วไง ฉันไม่ชอบให้ใครจับไหล่ ถ้าทำแบบนี้ก็โดนแบบนี้อีก
แต่ตอนเนี้ย ช่วยดึงผมขึ้นก่อนได้ไหม เร็ว
เออ ไม่เนี่ย
เออ มือขาวจังอ่ะ
นี่
นี่
สบตาจับ
ใช่ว่าคุณจะทำเหมือนกู ไม่รับนะกูไม่อยากได้ตัวถ่วง
ปล่อยไปเถอะเด็กกว่าดีแบบ
ภาพย้อนอดีตเหรอจับมือแล้วย้อนอดีต
แล้วมันแค้นไง
เอ้ย โอ้โห
ไม่ละครลงน้ำเท่ด้วยนะ หัวไม่ลง
ไม่ยอมไม่ยอมเปียก
อะไรจะพุ่งหลา
ไอเด็กเวร
เออ
ดึงมาทำไมเนี่ย
ทำไม
เอ้ยทีนี้ไอ้ตัวมึงน่ารักนะ
ฮะ
ถ้าซีนนี้ตัวไอ้อะไรวะ
พีช
ชิม
พีช
ชิมน่ารักนะปกติกูนึกว่าต่อยไปแล้ว อะไรนะ
มันคือคำถาม
จับไหล่จับไหล่
จับไหล่
จับไหล่โอ้ไกด์
เย้ ก็จบแล้วนะครับชอบซีนไหนบ้าง
เริ่มจาก
ชอบซีนทำแข่งกันแล้วอยู่รวมกันมันรู้สึกว่ามัน
ชอบซีนเหมือนกัน
เป็นพลังที่แบบ พลังงานบวกหลายอย่างทั้งหลวงลบผสมกันมันกลมกล่อมไปหมด
มันก็ดูเป็นพลังบวกอยู่นะเหมือนเราจะบวกกันเอง
บวกกัน
จะบวกกันตลอด
จำได้
สนุกดีครับ
ส่วนของแกชอบซีนตกน้ำครับ จริงๆซีนนี้ก็คือเพิ่งเคยเห็นมุมมองเขาอีกมุมมองนึงที่ไม่ใช่แค่ดูครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความน่ารักอยู่ในซีนนี้อยู่ทั้งแบบเราแกล้งเขาแล้วก็เขาแกล้งเราก็ สนุกครับ
เด็กนี่มันร้าย
ชอบ
ชอบซีนเดียวกับโอมเพราะว่าจริงๆซีนที่ถ่ายตรงนั้นไม่ใช่ฉากที่เซตขึ้นมาเป็นร้านขนมจริงๆเลยนะครับแล้วก็ซีนตรงนั้นก็เป็นที่เขาใช้ทำขนมจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็บรรยากาศมันมาเต็มมากยังจำเขาเรียกว่าไงมีกลิ่นขนมมีอะไรเงี้ยยิ่งเพิ่มบรรยากาศขึ้นไปอีก
พี่ภูมิ
อ่ะของพี่ชอบซีนเปิดตัวของทุกคนเลย รู้สึกว่าเนอะมันแบบว่ามันเท่ดีอะครับแบบว่าโอ้ทั้งภาพทั้งแสงยิ่งแบบ จังหวะ slow หรือว่าจังหวะแบบปล่อย
ผมปลิวอะ
เออใช่ใช่จังหวะปล่อยผมนี่มันแบบว่าสั่นอะไรเงี้ยแบบว่าคือเราเป็นคนทำงานเนอะเราเห็นว่าเรารู้วิธีการว่าแบบโหเขาเซตกันยังไง แล้วพอมันออกมาแบบเนี้ยมันรู้สึกว่ามันประทับใจครับ
สวย
ใช่ใช่
ผมก็ชอบเปิดตัวนะพี่เปิดตัวหมายถึง intro หรือว่าเปิดตัว อันไหน
เปิดตัวเราอ่ะ
อ๋อเปิดตัวแต่ละคนใช่ป่ะ
ใช่
อันนี้รู้สึกว่าไอ้ intro ก่อนเริ่มเรื่องอ่ะชอบเพราะว่ามันไอ้ตอนที่เรามายืนรวมกันมันเห็นถึงครอบครัวไม่รู้อ่ะรู้สึกว่า
เวลาอยู่ด้วยกันใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่
รู้สึกถึงความเป็นครอบครัวแล้วก็แบบ พี่ๆเขามีการแบบจัดซีนจัดฉากได้ดีแบบการจุดฟงจุดไฟตัวไหนควรจุดวางไฟไว้ตรงไหนบ้างอะไรอย่างนี้ใช่แล้วผมก็ชอบซีนไอ้ที่มุดอยู่กับพี่ไกด์อ่ะ
หลบอยู่หลบอยู่
อ๋อหลบ
ไอ้ที่ตาใช่ไหมเห็นแค่ตา
อยู่ใช่
คือ
มาแค่ตา
โหแบบนึกถึงแบบที่เราเห็นในเฟรมนะแบบว่าแล้วการถ่ายทำเนอะมันจะแบบว่าขึ้นมากไปก็ไม่ได้นี่ไปก็ไม่ได้แล้วมันดูลงตัว
ใช่
สุดยอด
เรามันเก่งไง
สุดยอดมาก
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
สุดยอดมากครับ
แล้วทุกคนรู้สึกไงนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ แล้วก็มารอดูรอ recap EP ต่อไปด้วยนะครับ EP 2 ด้วย
ครับผม
ฝากด้วยนะครับ ซีรีส์ Bake Me Please พิชิตใจนายสายหวานนะครับผม
เจอกันทุกวันอาทิตย์นะครับ4ทุ่ม15 ทางช่อง 8 ครับ
ครับ
และดูย้อนหลังนะครับผมที่แรกครับที่ TrueID ครับ
ครับผมแล้วก็ส่วน Inter-national Fandom นะครับ สามารถรับชมผ่าน GagaOOLala นะครับผม
แล้วมาเจอกันนะครับ
ไว้เจอกันครับ
Bake Me
บ๊ายบาย
พร้อมจะกอดเธอแม้บนโลกนี้ไม่มีใครเข้าใจ และก็พร้อมเป็นอากาศ ไม่มีตัวตนและหายไป แต่ฉันจะรัก ฉันจะรัก รักโดยไม่มีข้อแม้ใด ให้ทั้งใจ หมดเท่าที่ฉันมี และฉันจะรัก ฉันจะรัก รักเธอ